พาไปที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ช่วงนี้จะมีข่าวออกมาเรื่อยๆเลยนะคะว่ามีคนไปเล่นพิเรนในร้านซูชิสายพานนะคะ
ครับ
ก็คือว่า เอามือไปหยิบบ้างล่ะ แล้วคนอื่นเขาก็กินขี้มือหรือ
อ
ครับ
ว่าบ้างก็กลายเป็นว่า
า
ใช้น้ำลายตัวเองป้ายด้วย แล้วก็ไปป้ายซูชิเนี่ยแบบนี้เป็นต้นเห็นไหม
อุ๊ย ครับ
อืม
เอามือไปจิ้มไปป้าย ในปากของตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็หยิบซูชินะมากิน
อืม
พอกินเสร็จปั๊บหรือว่าบางคนกินเสร็จปั๊บเดี๋ยวก็เอาเนี่ยแล้วเอาคืนกลับไปใหม่อ่ะ
อุ๊ย แล้วมันก็จะเวียนไปหาคนอื่น
ว้าย
ถูกต้อง
อุ๊ย
ตายแล้ว
คือมันเลยกลายเป็นปัญหามากเลยนะคะในญี่ปุ่นแบบนี้ถึงขั้นที่ว่าทำให้หุ้นของบริษัทเจ้าของร้านอาหารเหล่านี้เนี่ยหุ้นตกเลยนะเพราะคนเนี่ยก็เลยไม่เชื่อมั่นไงคะว่าเอ๊ะตกลงแล้วความสะอาดเนี่ย
ครับ เออ โอ้
เป็นยังไงกันแน่ ซึ่งปกติเนี่ยก็
เออ
เออ
ไม่มีใครเขาเล่นพิเรนกันแบบนี้ก็จะมี
ครับ
ครับ
วัยรุ่นนี่แหละที่เขาก็จะทำแบบนี้ แล้วก็ถ่ายแล้วก็เอาไปลงในสื่อโซเชียล
อือฮึ
ล่าสุดตำรวจจับกุมได้ 3 คนแล้วค่ะ มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอายุ 15 ปี 19 ปี 21 ปีนะคะ เนี่ยสิ่งที่ทำก็คือกินปั๊บแต่ดูซอสสิคะ อ้าว ดื่มจากขวดโชยุอ่ะ
โอ้โฮ
กระดกใส่ปากแบบนี้เลย
กระโดดปกติมันต้องเทออกมาสิ
ใช
ใช่ต้อง
มันเป็นของ
่
เทใส่ถ้วยอา
กลางอ่ะหมายถึงกลางแบ่งกันทุกคนน่ะ
ใช่
เออ
แต่
ครับ
ใช่
นี่ไม่เลยจ้ะ เทใส่ปากแบบนี้เลยอ่ะก็เลยจับกุมได้ 3 คน ถามว่าเบื้องต้น 3 คนนี้เนี่ยน่าจะถูกข้อกล่าวหาก็คือพยายามขัดขวางการทำธุรกิจ หรือว่าการดำเนินธุรกิจนะคะ
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นข้อหานี้แล้วก็คืออาจจะต้องรับโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน 3 ปีนะ ก็คือถึงขั้นติดคุกนะ
โอ้โทษหนักนะโทษหนักนะโทษหนัก
นอกเหนือจากปรับเป็นเงินด้วยนะคะ ทีนี้พอมีกระแสแบบนี้ออกมานะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะแล้วบางคนอ่ะเอาแก้วน้ำถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นเขาจะบางที
ครับ
ครับ
เรียงแก้วน้ำเอาไว้ คุณก็บริการตัวเองเลย
อาๆ ครับ
อ๋อ
ก็อุตส่าห์เลียแก้วน้ำ
โอ้โฮ
แล้วก็วางเก็บเอาไว้แบบนี้เป็นต้น
ครับ
ใครจะกล้ากินต่ออะ
ก็ใช่ไง
เออ
<chuckles>
ก็เลยทำให้ร้านซูชิสายพานนี้ แล้วดูคนนี้ทำอะไรรู้ไหม
ครับ
อะไรครับ
เนี่ยเอาไม้จิ้มฟันมาเขี่ยฟันตัวเองแล้วเก็บเข้าไปในกล่องใหม
เก็บไว้ที่เดิม
โอ้โฮ
่ อ้าว
สำนึกแย่มาก
แย่มากทำได้ยังไง
ผมว่า ต้องมีบทลงโทษทางสังคมนะแบล็กลิสต์เลยนะบุคคลเหล่านี้ห้ามเข้าร้านอาหาร
เออ
อะไรแบบนี้ได้ไหมอะ
ถ่ายรูปติดไว้ข้างหน้า
ติดป้ายโตๆ
เออ
ได้ไหม
ถ่ายรูปตัวโตๆเออ
ประกาศเลยอะ
ดูดิ ดูดิทำได้ไงอ่ะแบบนี้เนี่ยแล้วไปเขย่าเขย่าก็
ครับ
ขึ้นอยู่กับคนต่อไปอย่างเงี้ยเหรออ่ะทีนี้ตัวของร้านซูชินะคะจะยี่ห้ออะไรก็ตามเนี่ยเจอไปแบบนี้เขาก็เลยพยายามที่จะรับมือนะคะ อย่างเช่นว่าเขาจะมีฝาพลาสติกครอบอยู่บนจานซูชิแบบนี้เป็นต้น
ครับ
บางที่เลิกไปเลยสายพานยังไม่ต้องให้พนักงานไปเสิร์ฟ แล้วก็จะให้เครื่องปรุงหรือว่าแก้วน้ำเนี่ยต่อเมื่อลูกค้านั่งบนโต๊ะแล้วเท่านั้นของใครของมันไม่มีให้เกินเอาไว้นะคะไม่ไว้ใจลูกค้าแล้ว
ครับ
แล้วบ้างก็ใช้เทคโนโลยีค่ะเอา AI เอาเซ็นเซอร์มาจับเลยนะคะอย่างเช่นว่าสมมุติว่าอยู่ๆเนี่ยคือมีการหยิบจานซูชิออกจากสายพานแล้ววางกลับเข้าไปใหม่เนี่ยตี๊ดเลย
อ๋อ
อ๋อเอาต้องทำแบบนี้เลย
เตือนเลยแบบนี้เป็นต้นแต่ว่าท้ายที่สุดก็คือมันต้องขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าด้วยอะนะ
ครับ
ทำไมร้านอาหารเขาต้องมาปวดหัวกับเรื่องแบบนี้
คือมันต้องมีจิตสำนึกส่วนรวมด้วยอ่ะ
ใช
มันเป็นสายพานอ่ะคุณผู้ชมบอกว่าเห็นแล้วคอแข็งเลยอ่ะ
่ ใช่ คอแข็งเลยไม่แล้วบางคนนะคือเอาไอ้บุหรี่อะ
ครับ
ฮะ
เขี่ยเข้าไปในตรงไหนอะตรงที่ถังที่เขาเอาไว้ให้ใส่ของกินอะขิงดองอย่างเงี้ย
โอ้ย
ก็ยังอุตส่าห์ทำใส่ขยะเข้าไปอย่างเงี้ย
ไม่น่ารักเลย ครับ
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้